มาครับ สวัสดีวันที่สี่นะครับ วันนี้กิจกรรมเยอะมากนะ เดี๋ยวมี ปลูกต้นไม้ด้วยนะครับ แล้วก็ มีอัปเดตนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ อัปเดตก็คือ อันนี้เป็นดิสกิลผมนะครับ อัปเดตก็คือ Wishlist นะครับ Wishlist มาวันที่สิบนะครับผม Wishlist มาวันที่สิบ นะฮะสิบนี้นะครับ ก็เตรียมตัวเก็บของกันนะครับส่วนกิจกรรมที่มานะครับ อันดับแรกก็คือครบรอบครึ่งปีนะครับ ก็จะมี เอ่อหนึ่งก็คือไอ้นี่ ชุดนะครับ ชุดสุดเท่นะ แต่ว่าเราไม่เอานะครับ ผมมาเก็บของฟรีอย่างเดียวนะ ก็รับ นะครับ ไม่ซื้อด้วยนะครับ รอไปเปลืองตังค์นะครับ quest ทาชานะครับ กิจกรรมทาชานะครับ ก็แนะนำสำหรับใครที่เป็นสายฟรีนะครับ ก็ อันเนี้ยแรกเนาะร้านแรกซึ่งมันจะได้รางวัลเยอะๆก็คือชั้นที่ห้าสิบ สิบห้านะครับเนี่ย ถ้าเราถึงไปถึงชั้นที่ห้าก็กดเก็บให้หมดนะครับสำหรับสายฟรีแต่ว่าสำหรับสายเติมเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ทำให้พลังแตกต่างกว่าชาวบ้านนะครับ คือตีแรงโคตรๆนะก็คือตัวสมบัติทาชาเนี่ยพวกแบบ ดูดิบวกคอเป็นแบบพันแปดร้อยหน่วยแล้วยิ่งอันหลังๆนี่นะโห โคตรโคตรเวอร์เดี๋ยวให้ดู คุณพระคุณเจ้า เน่เน่เน่อันไหนวะ อ่านี่นี่นี่ชั้นสี่สิบ โคตรเวอร์บวกหมื่นสองอ่ะ ว่าจัด โอ้ หมื่นสองพันหน่วยนะครับก็โอเคไม่เป็นไรเรา ไม่ได้เติมนะครับแล้วคนเติมก็กดนะแล้วผมซื้อไปแล้วนะครับผม ใครเติมก็กดนะส่วนเอานี่ ปลูกต้นไม้ปลูกต้นไม้ อัปเดตปลูกต้นไม้ ปลูกต้นไม้เนี่ยนะครับก็ตอนนี้ผมปลูกเรียบร้อยนะครับทำเราทำยังไงบ้างนะรดน้ำรดน้ำได้วันละครั้งนะครับ วันหนึ่งก็จะคือจะลดเวลาการปลูกไปหนึ่งชั่วโมงนะครับส่วน เวลาเราไปเยี่ยมชมเนี่ยเราก็ไปเยี่ยมชมเพื่อนได้นะหรือเราไปเยี่ยมชมกิลได้เช่นสมมุติว่าผมเข้าไปชมของคุณ ของพี่โบ๊ทนะ สมมติผมก็ไปชมฟาร์มเขาอ่านี่พี่โบ๊ทก็เริ่มปลูกแล้วผมรดน้ำศูนย์ทับหนึ่งเนี่ยผมลดให้เพื่อนไม่ได้แหละเพราะว่า เพราะว่าหมดแล้วนะครับลดไปแล้วลดไปแล้วรอบหนึ่ง อ่าการปลูกนะครับก็จะมีอันนี้ ใส่ปุ๋ยนะให้ดูใส่ปุ๋ยนี่ อ่าซื้อตรงไหนนะเดี๋ยวนะ สารานุกรมไม่ใช่ อ่าใส่นี่อันนี้ผมซื้อปุ๋ยมาแล้วนะครับเรียบร้อยหมดแล้วแล้วก็พวกนี้ต้องปลูกแล้วก็เก็บเราก็จะได้แต้มนะเอามาแลกซื้อของซึ่ง ที่เราควรเล็งก็คือพวกกระดิ่งเรียกบีทนะเพชร นะกระดิ่งเรียกบีทแล้วก็พวกของหายากๆต่างๆนะพลังงานผลไม้พวกนี้นะซื้อไปจนหมดนะแล้วก็มาไล่ซื้อพวกน้ำยาล้างกาวไปรีนะครับ การปลูกก็ปลูกเสร็จปุ๊บเราก็ทำ quest นะเข้ามาดู quest นี่อันนี้คือคลังสินค้าคือที่ผมเก็บมาได้เนี่ยสังเกตว่ามันจะมีสีฟ้ากับสีม่วงนะครับมันจะมีของที่ได้สีฟ้ากับสีม่วงนะครับคำสั่งซื้อเนี่ยคำสั่งซื้อปัจจุบันคือแปดทับสิบเนี่ยอย่างผมสามารถที่จะรีได้นะอย่างเช่น อันเนี้ยคือผมไปรับคำสั่งซื้อของเพื่อนมานะแล้วผมก็ส่งไปแล้วห้า ก็เดี๋ยวพอเขาส่งอีกห้าเราก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี กับอ่าแต้มนะครับ อย่างอันนี้ผม อ่าผมก็ไปอ่านอย่างสมมติเนี่ยอันเนี้ยเราเราไม่ชอบเราไม่ชอบ quest นี้เราก็กดรี ปัก มันก็จะรีมาให้อ่าเป็นอะไรวะของใหม่นี่ของใหม่ ครับเราชอบไหมไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบก็รีใหม่ ปัก อ่าเนี่ยได้สีม่วงแล้วเราก็ส่งนะเป็น quest ส่วนตัวเรานะเราก็ส่งอันนี้ได้นะครับเราก็เลือก quest ที่รู้จะได้ของเยอะๆแต่ว่าบางทีเนี่ยเรากด quest สีม่วงแต่เราปลูกได้สีฟ้าเราก็ต้องรับ quest สีฟ้ามาส่งอยู่ดีนะครับส่วนไอ้คำสั่งถาวรเนี่ยก็คือเหมือนแบบในกรณีที่มันเหลือแล้วจริงๆอ่ะคือเราส่งเราส่งอะไรก็ได้นะครับมันก็จะได้อ่า อี เอ็กซ์ พี กับ อ่าทองมานะครับศูนย์ความร่วมมืออย่างเงี้ยเราก็ เราก็ไปกดเข้าร่วมก็คือเหมือนทำ quest ร่วมกันอ่ะเราสามารถทำ quest ได้ทั้งกับเพื่อนแล้วก็กับสมาชิกกิลด์นะครับอย่างสมมติผมกดเข้าร่วมเงี้ยผมก็ต้องปลูกไอ้ตัวสี สีเนี่ยอันเนี้ยแล้วก็ส่งสิบห้าอันแล้วก็ให้เพื่อนนะครับส่งอีกสิบห้าอันผมถึงจะได้รางวัลนะครับก็ใช้ความร่วมมือพอสมควรนะครับ ส่วน อ่ามันน่าจะแล้วก็มีตรงนี้อ่านี่ เลเวลของแปลงผักเรานะตอนนี้ผมได้ อี พี มาระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าพอ พอเราเนี่ยตอนนี้ปลูกพืชได้แค่แค่สองชนิดถ้าเราปลูกเป็น อ่า ปลูกเขาเรียกว่าอะไร อ่าถ้าเราเลเวลแปลง up เราก็จะสามารถปลูกอย่างอื่นได้มากขึ้นนะแล้วก็จะรับ quest ได้นะครับก็หลักๆก็คือไล่ทำ quest นะปลูกผักตาม quest นั่นแหละครับ ไม่มีอะไรมากแล้วก็รอเวลานะครับอย่างผมใส่ปุ๋ยเนี่ยถ้าใส่ปุ๋ยมันจะลดเวลาไปสองชั่วโมงเนี่ยผมก็ซื้อปุ๋ยมาใส่ทุกแปลงนะครับลดเวลาแต่ว่ามันไม่ได้ซื้อได้ตลอดนะ โอเค นะครับกิจกรรมทั้งหมดนะครับสำหรับการปลูกต้นไม้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับส่วนเซิร์ฟยี่สิบเจ็ดใกล้จะได้เปลี่ยนอาชีพกับเขาแล้วนะครับผม ก็ อ่า ตอนนี้กิวเราก็ หนึ่งร้อยยี่สิบทับหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ มี Discord นะครับถ้าเกิดคิวว่างก็เข้าได้นะใคร off สามวันก็ ผมก็จะทำการเอาเฉพาะผู้เล่นที่ Active นะครับ กิจกรรมอื่นๆก็ไม่มีอะไรแล้วนะมีแค่ทาชาเร่งด่วนแล้วก็ ปลูกต้นไม้ กิจครึ่งปีนะครับแล้วก็ wishlist นะแล้วก็ wishlist แล้วก็ Star Mate อันนี้ เท่านี้เองนะครับผมก็สำหรับวันนี้มาอัปเดตสั้นๆนะครับประมาณนี้นะครับผมเจอกันครับ